เนื่องในวันเข้าพรรษา รายการบันทึกไทยเบฟได้รับเกียรติสัมภาษณ์พิเศษจากพระมหาวุฒิชัย วชิรเมธี ถึงการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนที่ดีในช่วงเข้าพรรษานี้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ชมทุกท่าน
และสิ่งสำคัญที่อยากจะขอเจริญพรเชิญชวนก็คือตลอดพรรษานี้ถ้าเป็นไปได้ ขอเจริญพรเชิญชวนพี่น้องเราชาวไทยพี่น้องเราชาวพุทธใครก็ตามที่ตกเป็นทาสของสุรา ขอให้ลดละเลิก ตั้งสัตยาธิษฐานว่าตลอดพรรษานี้ข้าพเจ้าจะงดเหล้าตลอดพรรษา ซึ่งถ้าทำได้นั่นคือการมอบของขวัญที่วิเศษที่สุดให้กับตัวเราเองเพราะการดื่มสุรานั้นเป็นการประทุษร้ายต่อสติสัมปชัญญะ เป็นการทำลายสุขภาพของเราโดยตรง เราดื่มคนเดียวเรามีความสุขคนเดียวแต่คนที่อยู่ข้างๆเราเขามีความทุกข์ฉะนั้นการทำเช่นนั้นไม่มีประโยชน์โสติผลอะไรเลยใครติดเหล้าก็ขอให้ลุกขึ้นมาตั้งสัตยาธิษฐานว่าตลอดพรรษานี้ข้าพเจ้าขอตั้งปณิธานว่าจะเลิกเหล้าใครทำได้คนนั้นไซนับเป็นยอดคนเลยทีเดียวเพราะพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ใครก็ตามที่ชนะข้าศึกนับแสนนับล้านในสมรภูมิ ยังไม่นับเป็นผู้ประเสริฐแต่ใครก็ตามที่ชนะใจตนเองชนะตัวเองเพียงคนเดียวคนนั้นนับเป็นยอดขุนพลในสมรภูมิ ด้วยเหตุดังนี้ใครก็ตามที่เอาชนะใจตนเองได้คนนั้นแหละเป็นยอดนักรบเป็นยอดขุนพล ขอให้เราทุกคนมาฝึกเอาชนะใจตัวเองด้วยการงดเหล้าตลอดเทศกาลเข้าพรรษาขอเจริญพร
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน